เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้า นายวัชรพงศ์ ภูลสวัสดิ์ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการผู้ขอรับการประเมิน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มีผลการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำหลักสูตร สถานศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีการวิเคราะห์ มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวบ่งชี้คุณสมบัติ อันพึงประสงค์ จุดประสงค์การเรียนรู้ สาระการเรียนรู้และบูรณาการการเรียนรู้กับภูมิปัญญาท้องถิ่น กับมาตรฐานการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาในแต่ละโครงสร้างของหน่วยการเรียน เลือกหน่วยการเรียนรู้ที่เหมาะสม สามารถนำไปพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียนได้จริงในบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น การออกแบบการจัดการเรียนรู้ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพ ดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลนำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลมาใช้ในการวางแผนหรือออกแบบการจัดประสบการณ์กำหนดชิ้นงานสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยการจัดประสบการณ์ให้ผู้เรียนที่มีความพร้อมและส่งเสริมประสบการณ์สำหรับผู้เรียนที่ยังไม่มีความพร้อม โดยการหากิจกรรมที่เหมาะสมในแต่ละบุคคล การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์จัดกิจกรรม ประจำวันที่หลากหลายตรงตามความสนใจของผู้เรียน จัดกิจกรรมปรับบทบาท จากครูผู้สอน เป็นผู้อำนวยการสอน ให้นักเรียนเอาประสบการณ์ปฏิบัติมาทำความเข้าใจด้วยสาระวิชาที่เรียนอยู่ เพื่อนำไปสู่การตีความการบูรณาการความรู้เดิมจน การบูรณาการความรู้เดิมจนเข้าใจและสังเคราะห์เป็นความรู้ใหม่ ที่เกิดขึ้นแก่ตนเองโดยนักเรียนเอง Research Based Learning วิธีนี้จึงเป็น Learning by Doing อย่างแท้จริง ที่สร้างทักษะคิดจนเกิดปัญญาไม่ใช่ ได้ Doing แต่ไม่มี Learning อย่างเต็มที่ นำนวัตกรรมเพาะพันธุ์ปัญญามาใช้และปรับให้เข้ากับบริบทของโรงเรียน บริบทของครูบริบทของนักเรียนและบริบทของชุมชน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้เข้าใจอย่างแท้จริง ผ่านกระบวนการหลายๆ บูรณาการเข้ากับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้ฐานการเรียนรู้นักบินน้อย และฐานการเรียนรู้ปั้นปูนในสถานศึกษามาบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในรายวิชาการงานอาชีพและวิชาเพิ่มเติม การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ข้าพเจ้าดำเนินการพัฒนาตามหลักสูตร สถานศึกษาวิเคราะห์ และวางแผนการประเมินพัฒนาการที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้กิจกรรมประจำวัน จัดประสบการณ์ตามหน่วยการเรียนรู้ประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลายการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนตามสภาพจริง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านแทง เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนพบว่านักเรียนขาดทักษะในการพูดการนำเสนอข้อมูล จึงได้ศึกษาและหาวิธีการให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านโครงงานตามกระบวนการเพาะพันธุ์ปัญญา Research Based Learning จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน เนื่องจากโรงเรียนบ้านแทงมีห้องที่ไม่เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน จึงใช้สถานที่ต่างๆในโรงเรียนเป็นสถานที่จัดการเรียนการสอน มีการจัดการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียนเช่นฐานการเรียนรู้ป้านบุญฐานการเรียนรู้นักบินน้อยสวนมะนาวบ้านต้นไม้แปลงปลูกไม้ดอกไม้ประดับในโรงเรียนอาคารอเนกประสงค์สนามกีฬาและมีผลงานนักเรียนที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน งานที่ได้รับมอบหมายข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถเต็มใจทุ่มเทเพื่อให้งานสำเร็จ งานที่ได้รับมอบหมายได้แก่หัวหน้างานบริหารทั่วไปจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนงานสภานักเรียนงานปกครองนักเรียนงานชุมชนสัมพันธ์งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและงานอาคารสถานที่ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามงานโครงการต่างๆที่ได้รับมอบหมายตามที่โรงเรียนให้รับผิดชอบเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย โดยใช้หลักกัลยาณมิตรและมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดีได้รับการยอมรับจากผู้บริหารโรงเรียนผู้ร่วมงานนักเรียนผู้ปกครองและชุมชน การพัฒนาตนเองและวิชาชีพข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมอบรมประชุมสัมมนาตลอดในสาขาและวิชาที่รับผิดชอบนำมาพัฒนากิจกรรมการการจัดการเรียนการสอนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาเพื่อการแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทั้งในรูปแบบเครือข่ายทางวิชาการหรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ความสามารถทักษะการเรียนรู้มาพัฒนาตนเองและวิชาชีพใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายที่เป็นพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนประเด็นท้าทายเรื่องการขยายพันธุ์พืชของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา และกิจกรรมตามน้องกลับมาเรียนประจำปีการศึกษา ห้าร้อยหกสิบหก ผลลัพธ์ตามประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาร้อยละเก้าสิบห้าใช้นวัตกรรมการขยายพันธุ์พืชได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านการจัดการเรียนรู้ Research Based Learning ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ